สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดวันนี้นะครับก็คือแบบฝึกหัดการทดลองสร้าง sprite แล้วก็ทดลองการใส่ background ในโปรแกรมนะครับ วิธีการก็คือให้น้องๆนักเรียนนะครับเข้าไปในไลน์กลุ่มของตนเองนะครับเข้าไปที่ตำแหน่งโน้ตนะครับไปที่ตำแหน่งโน้ตนะครับเมื่อเข้ามาในโน้ตแล้วนะครับให้คลิกลิงก์ที่ครูเอกแปะไว้ให้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับลิงก์นี้ก็จะนะครับ พาเด็กๆเข้ามาสู่ เว็บไซต์ scratch dot mit นะครับ edu นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนภาษาของใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับน้องๆก็เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับที่ตำแหน่งลูกโลกตำแหน่งนี้นะครับ เลือกคำศัพท์ที่เขียนว่าไทยนะครับเมนูทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทย นะครับหลังจากนั้นนะครับงานวันนี้ง่ายๆก็คือให้น้องๆสร้างนะครับตัวละครนะครับที่เรียกว่า sprite ตัวนี้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแมวก็ลบแมวทิ้งไปวิธีการนะครับน้องๆใส่ background ก่อนครับ background คือตำแหน่งฉากหลังนะครับตำแหน่งนี้เนาะตำแหน่งฉากหลัง ตำแหน่งฉากหลังตำแหน่งนี้ครับคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีอ่าฉากหรือ background ให้น้องๆเลือกนะครับโอ้โหมากมายหลายแบบเลยเอาตามใจชอบเลยครับใครชอบแบบไหนก็เอาเลยนะครับอ่าพอดีครูเอกอ่าชอบชอบตัวนี้ครับจูราสสิกนะครับเป็นบรรยากาศของไดโนเสาร์ นะครับ Jurassic Park นั่นเองซึ่งแมวตัวนี้มันเป็นไงครับมันไม่เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมครับครูเอกก็จะลบทิ้งคลิกที่ถังกับที่ถังขยะตรงนี้อ่าคลิกไปแล้ว มาเลือก sprite ตัวใหม่ครับคือตัวละครตัวใหม่ที่ให้มันเข้ากันกับ Jurassic Park หน่อยน่าจะเป็นไดโนเสาร์เนาะคลิกเข้าไปนะครับ เลือกหมวดหมู่รูปสัตว์อ่าสัตว์ไหนที่น่าจะอยู่ในยุคจูราสสิกได้บ้างได้แก่อ่าไดโนเสาร์นะครับ number one ไดโนเสาร์ตัวที่หนึ่งครูเอกก็คลิกลงไป อ่าได้มาแล้วนะครับอ่า อยากได้ตัวใหม่เพิ่มเติมนะครับได้ตัวใหม่เพิ่มเติมนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เลือกสัตว์อ่าเลือกนี่ไดโนเสาร์ตัวที่สอง นี่ครับตัวที่สองมาแล้วนะครับมีตัวที่สอง อยากได้เพิ่มเติมอีกนะครับอ่ารูปสัตว์ นี่ตัวที่สามตัวนี้อาจจะเป็นตัว ตัวนี้มันบินได้เนาะอ่าทีนี้ อ่าใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับตามจำนวนที่น้องๆนักเรียนต้องการเลยนี้สมมติว่า เห็นว่าขนาดของไดโนเสาร์เนี่ยมันมีขนาดต่างๆใกล้เคียงกันหรือ ไล่เรียกกันถ้าสมมติว่าอยากจะให้ตัวใดตัวหนึ่งมันใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านะครับให้เรียนเอานิ้วจิ้มนะครับไปที่ การ control ของ sprite ตัวนั้นๆนะครับ อย่างเช่นครูอยากให้ไดโนเสาร์ตัวที่สามเนี่ยที่เป็นตัวนกบินเนี่ยนะครับ ต้องการให้มันมีขนาดเล็กหน่อยนะครับทำไงต้องการให้มีขนาดเล็ก เหมือนว่ามันบินอยู่ไกลๆ ตำแหน่งขนาดเห็นไหมครับนะตรงนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับครูเอกจะลดขนาดมันลงลบทิ้งเลยครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วก็พิมพ์ตัวเลขใหม่ครูให้มันเหลือสักประมาณขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามันก็จะเล็กหน่อยเหมือนมันบินอยู่ไกลๆเห็นไหมครับ อยากให้ตัวคอยาวเนี่ยตัวใหญ่นะครับ ก็เอานิ้วไปจิ้มที่รูปของตัวคอยาวด้านล่างนะครับตำแหน่งการ control ของ sprite ข้างล่างนะครับตอนนี้ขนาดมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อย เห็นไหมครับอ่ะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสิให้มันตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับอ่านี่ครับตัวใหญ่ขึ้นใหญ่บึ้มเลยตัวนี้ แค่นี้ครับอ่ะอยากดูมุมมองเต็มๆนะครับตำแหน่งนี้นะครับ การขยายเต็มหน้าจอเอานิ้วจิ้มลงไปฟึ้มแค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อย ก็นะครับ Capture นะครับ Capture ที่นักเรียนออกแบบ Background แล้วก็ Sprite นะครับลงในอัลบั้มวิธีการคำนวณป .หนึ่ง ให้คุณครูนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูก็จะมาสอนให้เด็กใส่คำสั่งโปรแกรมทำให้นะครับตัวไดโนเสาร์เหล่านี้นะครับหรือตัวละครที่น้องๆเลือกมาเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับก็ฝากการบ้านให้น้องๆไว้นะครับเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ